ฟ้อนเพื่อน้องตั้มน้ำ
ตะแลตะแล
น้องตั้มมาอยู่เคยฟ้อนเพื่อน้องตั้ม
อืม อืม
อ่ะ
แม่ที่เพิ่นบอกว่ากับน้องต่ำบ่อยู่นี่บ่มีผู้ใดชุดความรอสองหนุ่มนี่ลงเลยเนาะจะแม่นว่าเป็นตาสั่งมาแม่ใหญ่นี่ <laughs> เออ
เล่ากับบอกถือของเราละ แล้วก็พระอาจารย์ชยธรรมโมน้องเปียโอ้หลายผู้หลายคนครับ
เออ ครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
ทุก NMS
ทุก SMS นะครับถ้าสั่งซื้อสินค้าได้ครับ
ครับ อืม
023080555เขามีถึงหนังสือนะครับสู่ฝันฟ้าวันใหม่
ครับ ครับ
และก็หนังสือของอาจารย์จักรไล่ได้ทุกบาทเข้าบูสกายหรือเข่าฝ่าวันใหม่ของพวกเขา
ครับผม
นะครับเบอร์ SMS 4642123 เบอร์โทรศัพท์สั่งสินค้า
อืม
023080555 นะครับเจ้าท้อครับ
ครับ บา
ช่วงนี้นะครับช่วงที่สุดในโลก
ครับ
ข้อยอยากถามเจ้านะครับถามว่า
ว่า
สุนัขเนี่ย แปลว่าหมาบ่
แมน
บ้านข่อยเอื้อนด็อกคนนี้
ครับ <laughs> หรือว่าดอก
พี่ลิ้นบ่ คำว่าหมาหรือสุนัขเนี่ย
อืม
เริ่มมาเป็นสัตว์เลี้ยง มาเป็นเพื่อน
อืม
มาเป็น คนในครอบครัว
อืม
เดียวกับมนุษย์ก็คือว่ามาเป็นทาสรับใช้แหละ
เออเออเออ
มนุษย์เริ่มเอาหมามาเลี้ยง ตั้งแต่พ่อสอใดในยุคใด
ห่วย
ไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นยุคหินเก่าหินกลางหรือหินใหม่
ครับ